บทเรียนนี้เราก็จะมาเรียนวิธีการใส่เพลงให้กับตัวคลิปของเรา สวัสดีครับ ผมพิชจาก iPitch Channel นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนบทที่ สิบ นะครับ บทนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของการใส่เพลงให้กับตัวคลิปของเรานะครับ จริงๆแล้วเรื่องที่อยากจะมาเล่าเนี่ยก็คือวิธีการไปหาเพลงมาใส่นั่นเองครับ ส่วนวิธีการใส่เพลงเนี่ยมันก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่ import แล้วก็ลากลงมาวางแค่นั้นเองครับ วิธีการไปหาเพลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ต้องการจะสร้างรายได้จากตัวคลิปของเรานะครับ เพื่อนๆก็ใช้เพลงอะไรก็ได้นะครับ เช่นถ้าเราจะทำ present ของที่โรงเรียนหรืออะไรครับ เพื่อการเรียนการสอนนี่ครับ เราก็ไปหาโหลดเพลงนู่นนี่มาใส่ก็ได้นะครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์เราก็สามารถเอามาใส่ได้ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามีการสร้างรายได้เกิดขึ้นนะครับ จากการใช้เพลงเนี่ย เราก็ควรจะไปหาเพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเราอยากจะใช้เพลงนั้นจริงๆนะครับ เราก็อาจจะไปขอเจ้าของเพลงของเขานะครับ เพื่อขออนุญาตใช้นะครับ แต่ผมเองนะครับก็ขอแนะนำวิธีการแรกนะครับ ก็คือการใช้เพลงที่ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งแหล่งการโหลดเพลงเนี่ย วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ อันแรกนะครับ เราก็เข้ามาใน Google ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล อย่างนี้นะครับ youtube dot com นะครับ slash audio library นะครับ กด enter ไปเลยนะครับ ยู อาร์ แอล ตามนี้เนาะ หรือถ้าเพื่อนๆทำเป็น Channel ของเราอยู่นะครับ ก็คือเข้าไปใน studio dot youtube นะครับ มันก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ คลังเพลงและเสียงนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะลิงก์เข้าหน้านี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เรามาทำการค้นหาเพลงได้เลยนะครับ หรือจริงๆแล้วถ้าเราไม่รู้ว่าจะค้นหาเพลงอะไรนะครับ เราก็มาเลือกแนวเพลงตรงนี้เอาก็ได้นะครับ เช่นผมอยากได้เพลงป๊อปนะครับ อารมณ์เนี่ยเป็นแบบเร้าใจนะครับ มีไหมฮะ เร้าอารมณ์อ่าอันนี้นะครับ เราก็สามารถฟังโดยการเพลงตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าคุณสามารถใช้เพลงนี้เนี่ยได้อย่างอิสระนะครับ ก็คือเราสามารถเอาไป edit หรือว่าไปแก้ไข หรือว่าจะใส่เป็น background เสียงเนี่ย เพื่อใช้อัพในช่อง YouTube เราได้เลยนะครับ ถ้าเราชอบเพลงนี้เนาะ สมมุตินะครับ ชอบปุ๊บ เรากดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย กดปุ๊บ มันก็จะมี dropdown ลงมานะครับ แล้วเราก็ทำการเซฟไปได้เลยนะครับ เซฟลงในดาวน์โหลดอย่างเงี้ยนะครับ ปึ้ง เนี่ยครับ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถกดลากจากตัวแถบตรงนี้นะครับ เข้ามาใน Final Cut ของเราได้เลยนะครับ เนี่ย เพลงมันก็จะมาละ แท็กมันก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เนาะ หรือถ้าเราอยากจะได้เป็น Sound Effect นะครับ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีปุ่มให้เลือก Sound Effect นะครับ สมมุตินะ อยากได้เสียงปืนนะครับ พิมพ์ว่ากันไปเลยนะ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีทั้งอาวุธ เครื่องมือนู่นนี่นะครับ เต็มไปหมดครับ เราก็สามารถฟังก่อนได้นะครับ ว่าเสียงเป็นไงนะครับ เดี๋ยวผมขอฟังนิดนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงเสียงแบบปลอกกระสุนนะครับร่วงลงพื้นนะ โอ้โห อันนี้เสียงไรเฟิลนะครับ เนี่ยครับ เราก็มาโหลดในนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลอง search ภาษาไทยดูนะ ไม่ได้นะ นกอ่ะสมมตินะ ไม่ขึ้นเนาะก็ได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ bird สมมตินะ ประมาณนี้โอเค อันนี้คือแหล่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือ จากตัวของ YouTube เองนะครับ ทีนี้เรามาดูแหล่งที่สองกันนะครับ ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็คืออันนี้นะ เข้าไปในตัว YouTube ของเรานะครับ ทีนี้พิมพ์ว่า ncs นะครับ กด enter ไปเลยนะ ncs นี่ย่อมาจาก no copyright sound นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ไป follow เขากันได้นะครับ อันนี้นะ ผมลองคลิกเข้าไปดูเนี่ย มันก็จะมีเป็น channel ของเขาอยู่เลยนะครับ ซึ่งใน channel เนี่ย ก็จะมีเพลงแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ สามารถโหลดนะ มาใช้ได้ฟรีๆนะครับ ลองเข้าไปดูนะ อันนี้เพิ่งอัพเมื่อสามวันที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมฟังนิดนึง เพลงมันมาก สมมตินะ ถ้าถ้าจะเอาเพลงนี้นะ แล้วก็ใช้วิธีโหลดอย่างนี้นะครับ พิมพ์ มาที่ช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ พิมพ์ เอส เอส นำหน้าคำว่า YouTube ไปนะครับ กด enter ปุ๊บ มันก็จะลิงก์มาที่เว็บ savefrom dot net นะครับ ทีนี้เราก็ทำการโหลดนะครับ ผมขอโหลดเป็น เอ็ม พี โฟร์ อันนี้นะครับ ก็คลิกอันนี้เลย แล้วก็ปิดหน้านี้นะ มันจะเป็นโฆษณา ทีนี้หน้านี้เนาะ เราก็มากดตรงนี้นะ ตรงจุดสามจุดตรงนี้นะ แล้วก็กดดาวน์โหลด อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นกับเบราว์เซอร์นะ ผมใช้ของ Chrome เนี่ย มันจะต้องมากดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เซฟไปนะ ว่าเพลงสมมตินะ เพลง แล้วเวลาเราลากมานะครับ เราก็ลากมาใส่ ตามปกติได้เลยนะครับ อันนี้นะ อ่า อันนี้เลยนะ ทีนี้ สมมตินะ ถ้าเกิดว่าเรา พอเราลากลงมาแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำว่าอย่างนี้นะครับ ให้เราไปที่แถบม้วนฟิล์มตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคลิปวิดีโอนะครับ มันไม่ใช่แค่เสียงเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ มันเป็น เอ็ม พี โฟร์ เนี่ย มันจะมีภาพด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มา ลด opacity ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับ เพื่อแบบบางทีเราทำ fade fade out เนี่ย มันจะได้มองไม่เห็นคลิปวิดีโอของเขานะครับ หรือถ้าใครไม่อยากจะมาลด opacity อย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วกด detach audio นะครับ อ่า มันก็จะทำการแยกเสียงกับวิดีโอออกมานะครับ แล้วเราก็ทำการลบวิดีโอนี้ทิ้งนะครับ มันก็จะเหลือแค่ track ของเสียงนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็จะมีอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าเพลงมันก็เพราะดีนะฮะ เมื่อกี้เรา search ว่า ncs ใช่ไหมครับ ทีนี้เรา เราลอง search คำนี้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ vlog นะครับ vlog นะครับ แล้วก็ no copyright music นะครับ โอเค มันจะลิงก์มาหน้านี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็กดติดตามไปเลยนะ กดเข้าไปดูนะ ในนี้เนี่ยก็จะมีแหล่งรวมของเพลง Vlog ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ หรือถ้าใครใครใช้แบบเสียเงินนะครับ ก็นี่ครับ ในโฆษณาของเขาเลยนะ เว็บ artlist dot io นะครับ อันนี้ก็ไปสมัครแพ็กเกจก็ได้นะครับ แต่ของผมผมก็เน้นของฟรีนะครับ ก็ใช้อันนี้แหละครับ เพลงเขาก็เพราะดีเหมือนกัน ดูแบบมีคล้ายๆว่าถ้าเป็น ncs เนี่ยมันจะดูตืดๆหน่อยนะ เป็นเหมือนอิเล็กทรอนิกส์ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็น ของตัว Vlog นี่มันจะเป็นเพลงแบบนิ่มๆ นิ่งๆ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็มาเลือกใช้กันได้นะครับ ก็โหลดกันได้เลยนะครับ วิธีโหลดก็เหมือนเดิมพิมพ์ เอส เอส นะครับ หรือจริงๆใช้อีกวิธีก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า to นะครับ ตามท้ายคำว่า YouTube นะครับ กด enter ไป YouTube to นี่นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดออโต้เลยนะครับ เราก็ทำการเซฟอย่างเดียว กดเซฟปุ๊บ มันก็ร่วงลงมาอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ลากนะครับ มาใส่ในตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ อันนี้นะ ก็อย่าลืมเหมือนเดิม กด opacity เป็นศูนย์นะครับ หรือกด detach ออกนะครับ แล้วก็ลบตัวส่วนที่มันเป็นวิดีโอทิ้งไปนะครับ โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็เราก็จะได้เสียงเข้ามาอยู่ในนี้เนาะ ทีนี้เวลาเราจะ เนี่ยครับ พอเข้ามาเนี่ย เลเวลตัวเสียงเนี่ย มันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ เดซิเบล นะครับ เวลาเพื่อนๆอยากจะทำการลดเสียงนะครับ ให้เราย่ออย่างนี้นะครับ กดเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือกดถ้าเกิดมันเลื่อนลงไปเร็วเกินก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเคยทำเป็น short key ที่สำคัญสำคัญเนาะ กด Command ค้างนะครับ แล้วก็ ทำการเลื่อนนะครับ มันก็จะปรับจูนแบบละเอียดนะครับ ทีนี้เราก็ฟังนะครับ หรือไม่เราก็ดูในแถบตรงนี้นะครับ อย่าให้มันเป็นสีแดงนะครับ ให้มันแค่เฉียวๆเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็เป็นเสียงที่กำลังพอเหมาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่เรามีการพูดอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ขอแนะนำว่าให้ลดลงมานะครับ ที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยก็อยู่ที่ แล้วแต่เพลงนะครับ บางเพลงก็ลบสามสิบนะครับ บางเพลงก็ลบประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ช่วงเนี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เสียงเราพูดเนี่ย มันก็ยังได้ยินเสียงเราพูดเด่นกว่า แล้วก็มีเสียง background จุกจิกจุกจิกอยู่ด้านหลังนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมไปดูบทเรียนเก่าๆกันนะครับ สำหรับถ้าใครคิดว่าบทเรียนของผมมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากไปเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าสอนกันฟรีๆอยู่แล้วครับผม โอเคครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันบทเรียนหน้าครับผม สวัสดีครับ